สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปคุณมีเซนส์นะคะ และซึ่งใน อี พี นี้นะคะ เรายังไม่รู้ว่าหน้าไพ่จะไปบอกเล่าเรื่องราวของใคร จะเล่าเรื่องราวประมาณไหน ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินโชคลาภหรือว่าเรื่องของความรักนะคะ ใดๆแล้วนะ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมด แปด ใบนะคะ ในส่วนของคุณมีเซนส์นะคะ และเราจะค่อยๆอ่านไพ่ไปเรื่อยๆ แค่ แปด ใบใช้เวลาไม่นาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณบังเอิญเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะ อยากจะให้คุณได้ฟังเพื่อเป็น guideline เบาๆนะคะให้กับชีวิตคุณในช่วงนี้ก็ได้ ซึ่งในส่วนของคุณมีเซนส์นะคะ พลังงานหน้าไพ่นี้จะมีอิทธิพลในช่วงระยะเวลาบวกและลบ สิบห้า วันนะ ก่อนหลัง สิบห้า วันที่คุณเจอคลิปนี้ เพราะฉะนั้นมาฟังไปด้วยกันค่ะ มาลุ้นกันว่าในส่วนนี้มันเป็นเรื่องที่คุณกำลังคิดที่จะตัดสินใจ หรือเป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณใช่หรือไม่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดถูกใจคลิปวิดีโอนี้และคอมเมนต์หัวใจสองดวงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านไพ่กันด้วยนะคะนะ อ่ะ ขออนุญาตขอสับไพ่นิดนึงนะ ในส่วนของคุณมีเซนส์หลายๆคนอาจจะถูกดึงดูดมาจากเลข อี พี คลิปก็ดีนะคะ หรือว่าหัวข้อคลิปก็ดีนะคะ ก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะในส่วนนี้มันอาจจะเป็นพลังงานรวมเนาะ ไม่ได้เจาะจงโดนใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่ง ก็ดึงดูดพลังงานด้านดีไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปเนาะ ขอไพ่แปดใบค่ะ ทำไมโบถึงเปิดไพ่แค่แปดใบ เลขแปดนะคะ เลขแปดเป็นสัญลักษณ์ Infinity นะคะ และเลขแปดของคนจีนเชื่อว่าเป็นเลขที่ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะ เลขของความโชคดี อ่า เลขของการเงินนะคะ ส่วนแปดของไทยเนี่ยคือเลขพระราหูค่ะ พระราหูก็คือคุ้มดวงชะตานะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ อ่ะ ดูนิดนึงนะจ๊ะ อืม คือหลายๆคนบอกว่าทำไมโบอ่านไพ่หัวตั้ง โบถนัดแบบนี้ค่ะ บางทีเราเราเปิดไพ่มาปุ๊บ มันเป็นแบบ มันเป็น <laughs> มันเป็น เอ่อ รีเวิร์สใช่ไหม เราก็จะตั้งขึ้นมานะคะ แต่เรารู้ความหมายในใจอยู่แล้วแหละว่าประมาณไหน ซึ่งแต่ละคนนะ ผู้อ่านไพ่แต่ละคนก็จะอ่านออกมานะคะ ในลักษณะที่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะถูกจริตนะคะ กับ กับผู้อ่านไพ่คนใดก็ไปกดติดตามเอานะคะ แต่อย่างกับโบเนี่ย ทุกคนจะทราบกันดีว่าโบไม่ได้ ไม่ได้อ่านหน้าไพ่แบบเชิงบวกมากนะคะ ก็บวกแหละนะ โลกสวยแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้สวยมาก <laughs> นะ มันก็มีมุม dark อยู่นะ ก็ตามหลักความเป็นจริงค่ะ ชีวิตคนเรามัน มันมีทั้งทุกข์ มีทั้งสุข แล้วก็มีทั้งสนุก มีทั้งเศร้าธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเป็นพลังงานด้านดีก็ดึงไปแค่นั้นเอง อะไรที่ไม่ดีโบจะไม่พูดถึงแต่โบจะให้เป็นคำแนะนำไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นคำแนะนำใดๆที่สามารถไปปรับไปใช้ได้ก็ไปปรับไปใช้นะคะ เพื่อ เพื่อที่จะให้มีผลทางด้านดีกับชีวิตของเจ้าของดวงชะตาเนาะ อ่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะ นะ ในส่วนนี้โบชัดเจนเลยค่ะ หน้าไพ่ไปโฟกัสเรื่องของการงาน นะคะ เรื่องของการงานค่ะ เรื่องของการโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องของงาน นะคะ การปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของการงาน การปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ แนวโน้มในการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตอ่านะอันนี้คือสิ่งที่หน้าไพ่กำลังบอกนะคะ ในวันนี้ในส่วนของคุณมีเซนส์นะคะ เบื้องต้นคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเกิดวันเสาร์วันอาทิตย์ได้นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ มีความ energy energy ของคุณมีมีธาตุลมด้วยเนาะ มิถุนตุลกุมมีพุธได้อังคารได้นะคะ แล้วก็ เห็นถึงพิจิกด้วยค่ะนะพิจิกมีพิจิกด้วย อักษรและชื่อของคุณนะคะ อาจจะติดตัว B ตัว X ตัว J นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ คุณอาจจะกวาดสายตามองไปรอบๆ คุณอาจจะเห็นอักษร B อักษร J อ่าตัว B ตัว J สัญลักษณ์บวกนะคะ อยู่รอบๆตัวที่คุณกำลัง ฟังคลิปนี้อยู่ก็ได้นะคะ และเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งตัวเลขในชีวิตของคุณค่ะ อาจจะมีชุดตัวเลขดังกล่าวนี้นะคะ เลขห้าค่ะ เลขเก้าค่ะ เลขสองค่ะ เลขสามนะคะ และเลข หนึ่งเนี่ยและเลขหนึ่งและจะบอกว่าเลขสิบ <laughs> นะ ประมาณนี้นะคะ มีมีเลขในลักษณะนี้เยอะ แล้วที่สำคัญเลยสิ่งที่โบอยากจะบอกคือสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่คุณเจอมา คุณ เพิ่งรู้จักธาตุแท้ใจคนมาเมื่อสักครู่นี้ เมื่อเร็วๆเนี้ย คุณเพิ่งรู้จักธาตุแท้ของคนมา ซึ่งเป็นคนที่คุณอยู่ในสายงานเดียวกัน อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนได้ พี่ได้ น้องได้ นะคะ แต่มีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับงานและเงินของคุณ คุณคุณได้เพิ่งได้เห็นธาตุแท้ของคนมานะคะ ว่าคนคนนี้ ไว้ใจไม่ได้ ทำให้คุณผิดหวัง ทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึก กรณีแรกเขาอาจจะหยิบยืมเงินคุณไป แล้วเขาไม่เอามาคืน ไม่เอามาใช้ กรณีที่สองอาจจะเกิดความผิดพลาดบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่คนคนนี้ นะรู้ถึงการผิดพลาด มาอยู่แล้ว แต่โยนความผิดให้กับคุณและเอาดีเข้าตัวเองก็ได้ นะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้กำลังล้ำเส้นคุณ นะ กำลังล้ำเส้นคุณกำลังทำให้คุณเกิดความเดือดร้อนบางสิ่งบางอย่าง มันรู้สึกว่าจากคนที่เคยดีๆเนี่ยแหละ กลายเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ขึ้นมา อย่างที่โบบอกเมื่อสักครู่นี้คุณเพิ่งรู้จักธาตุแท้ใจคนมาเมื่อเร็วๆนี้ นับไปเลยค่ะ ห้าวันที่ผ่านมา ห้าสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือเพิ่งห้าชั่วโมงที่ผ่านมานี่เอง คุณเพิ่งรู้และคุณเพิ่ง เจอสถานการณ์ประมาณนี้มา ใช่หรือไม่นะ ทีนี้สิ่งที่หน้าไพ่อยากจะบอก อยากจะให้คุณรู้คือกรณีแรกเลยนะคะ ให้คุณทำความเข้าใจว่าสิ่งที่คุณเจอทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันทำให้คุณได้พลิกฟื้นดวงชะตาของคุณไปในทิศทางที่ดี เซนส์ของคุณ บอกกับคุณเตือนกับคุณมาตลอดอยู่แล้วว่าคนคนนี้ไม่ดี คนคนนี้จะทำให้คุณเดือดร้อน แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้เขาไม่ดีเลย เขาไม่ใช่คนที่คุณควรที่จะไว้ใจด้วยซ้ำ พูดง่ายๆก็คือเหมือนงูพิษอะค่ะ นะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานอย่างที่โบบอกว่าอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานญาติพี่น้องหรืออะไรใดๆก็ดีนะ ซึ่งอยู่ในชีวิตคุณเนี่ย เขาเป็นงูพิษ แล้วคุณก็รู้มาตลอด แต่ ด้วยสถานการณ์บางสถานการณ์ทำให้คุณได้เอะใจว่า เราควรที่จะมีสเปซให้เขากับคนนี้แล้วแหละ เพราะว่าไว้ใจไม่ได้แล้ว ต่อไปเดือดร้อนแน่ๆ ถ้าคบต่อไปเดือดร้อนแน่ เพราะฉะนั้น สิ่งแรกเลยคุณอาจจะกำลังวางแผนที่จะย้ายงาน นะ ย้าย ย้ายโต๊ะทำงานก็ได้ เพื่อที่ไม่ให้เจอกับเขา หรือย้ายที่อยู่ก็ได้ หรือกำลังหาเรื่องที่จะทำให้เขาแบบ ไปไกลจากคุณน่ะ หรืออาจจะ คุณอาจจะกำลังคิดว่ากำลังจะทำบางอย่าง กำลังวางแผนบางอย่าง เพื่อที่จะให้คนคนนี้ หยุด นิ่งๆ ไม่ทำให้คุณเดือดร้อน โบกำลังเห็นถึงตัวของคุณเองอะค่ะ กำลังที่จะไปคุยกับใครคนใดคนหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของคนคนนี้ ใช้เหตุและผลคุย แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นน่ะ เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาใส่ร้ายป้ายสีคุณ หรือสิ่งที่เขา พยายามจะทำให้คุณเดือดร้อน หรือเขาเข้าใจผิดหรือเขามาประสาทเสียใส่คุณประสาทแดกใส่คุณ โบเห็นว่าหน้าไพ่มันออกแนวในลักษณะที่ว่า คุณ คุณรู้แหละว่าสุดท้ายแล้วคนคนนี้จะแพ้ภัยตัวเองไป สุดท้ายแล้วปลาหมอมันก็จะตายเพราะปากอะค่ะใครทำอะไรไว้ยังไงมันก็จะได้อย่างนั้น นะ ใครทำอะไรไว้ยังไงมันก็จะได้อย่างนั้นสิ่งที่คุณเชื่อนะมันคือเรื่องจริงเพราะว่าคุณมีเซนส์ในลักษณะนี้ นะคุณกำลังจะปล่อยผ่านพฤติกรรมของคนคนนี้ด้วยการที่ หนึ่งเลยอาจจะเลี่ยง ไม่อยากจะอยู่ตรงจุดจุดนี้เพื่อที่จะลดแรงปะทะหรืออะไรใดๆก็ดีเหมือนคุณแบบชัดเจนแล้วว่าคุณจะ โอเคถ้าถ้ามาในลักษณะนี้ก็คือตัดขาดเลยนะ ตัดเลยนะคือไม่เอาแล้วนะต่อไปนี้ก็คือไม่เป็นญาติมิตรไม่ไม่เป็นอะไรไม่ดีต่อกันแล้วนะคือถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ดีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนคุณรู้ได้ว่าณตอนนี้สิ่งสิ่งที่จะต้อง มีกับคนคนนี้ก็คือมีสเปซ ต่างคนต่างอยู่ เออ เขาจะเป็นยังไง เขาจะเป็นตายร้ายดียังไง คุณจะไม่สนใจละนะ คุณจะไม่สนใจละ เผลอๆแหละ ไม่รักก็เกลียดเลย ไม่เผาผีกันเลย อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะ ทีเนี้ยด้วยไพ่มันเปิดมาแค่แปดใบอะ โบกำลังเห็นในลักษณะของคนที่พยายามทำความขัดแย้งให้กับคุณ แต่คุณรับรู้แหละว่ามันคือความขัดแย้งแล้วคุณก็ปล่อยผ่าน คุณไม่สนใจ คุณหันหลังให้ แน่นอนแหละค่ะว่าคนคนนี้พยายามล้ำเส้นคุณ พยายามเข้ามาล้ำเส้นคุณมามีปัญหากับคุณอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่คุณปฏิบัติคือ ไม่สนใจ I don't care ไม่ได้สนใจ เพราะว่าฉันมีสังคมมีเพื่อนมีคนอื่นมากมายที่ยังโอเคกับฉันอยู่ และถ้าณตอนนี้คนคนนี้เขากำลังคิดที่จะ ทำอะไรบางอย่างหรือคิดไม่ดีกับคุณ คุณก็คิดเสมอว่าใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับคุณ สุดท้ายแล้วมันก็จะแพ้ภัยตัวเองไป ปลาหมอมันก็จะตายเพราะปาก ใครคิดยังไงมันก็จะได้อย่างนั้นนะ ทุกอย่างมันจะตายไปด้วยตัวของเขาเองนะ มันจะตายด้วยตัวของเขาเอง <laughs> นะ ทำอะไรไม่ดีไว้มันก็จะได้สิ่งนั้นแหละนะ เขามาเป็นความผิดหวังให้กับคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดี แน่นอนค่ะ สิ่งที่มันไม่ดีนั้นนะ อะไรที่มันเป็น ภาพชัด มันชัดเจนว่า อะไรที่มันไม่ดีนะ สุดท้ายแล้วคุณคิดเสมอว่ามันจะย้อนกลับไปหาเขา แล้วมันก็จะเป็นเรื่องจริง นะ ตอนนี้สิ่งที่คุณทำได้ ทำไมหน้าไพ่ถึงมาบอกในลักษณะนี้ โบมองว่า ด้วยไพ่ใต้สำรับนะคะ ด้วยไพ่ใต้สำรับมันขึ้นในลักษณะนี้สี่เหรียญ โบมองว่ามันเป็นสัญญาณหนึ่งที่ตัวของคุณเองควรที่จะอยู่เงียบๆ เรื่องเงินจะทำอะไรก็ทำแบบเงียบๆนะ เรื่องงานจะทำอะไรก็ทำแบบเงียบๆ ใช้ชีวิตก็ใช้แบบเงียบๆ เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งว่ามีคนที่จ้องจะทำลายชื่อเสียงคุณ แต่ถามว่าเขาทำได้ไหมเขาทำไม่ได้หรอก เขาทำไม่ได้หรอก เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะนั่นแหละ ใครคิดยังไงมันก็จะได้อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ อืม โบกำลังคิดว่านะตอนนี้สิ่งที่มันเคยไม่ชัดเจนน่ะ นะ คุณอาจจะคิดว่าตอนนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องที่วุ่นวายนะ สถานการณ์มันวุ่นวาย <coughs> แต่สุดท้ายมันจะจบด้วยดี นะคะ ไพ่มันไม่ได้สวย ไพ่มันไม่ได้สวย แต่ไพ่มันเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเอะ นะคะ บางสิ่งบางอย่างเราเราทำอะไรไปกับคนบางคนเราไม่จำเป็นต้องคาดหวังนะคะ ว่าเขาจะมาดีกับเรา ไม่มีใครดีกับเราแน่นอน เพราะแค่เราทำดีกับเขา เชื่อไหมว่าการที่เรา เราคาดหวังในตัวคนอื่นมากเกินไปจน จนตัวเราอะค่ะ ดูเป็นคน ดูเป็นคนเครียด นะ ดูเป็นคนเครียดไปคนเดียว ไปไปเองเนี่ย ฝั่งเขาก็ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นไง นะ เพราะฉะนั้นหน้าไพ่มันอาจจะเป็นมามาเตือนในลักษณะที่ว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ คุณ ให้เชื่อเถอะว่า ทำอะไรทำเพื่อตัวเอง ทำแบบเงียบๆ มันมีทั้งคนที่ จ้องจะแทงข้างหลังเราก็มี คนที่อิจฉาเราก็มี คนที่ไม่ชอบเราก็มี นะ คนที่แบบอาจคนนี้อาจจะเป็นแบบในรูปแบบของสัมภเวสีก็ได้นะ อาจจะมีเป็นในรูปแบบของสัมภเวสีหรือสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้นะ สิ่งเมื่อที่ที่โบพูดไปนะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเป็นไปได้ก็ทำบุญเยอะๆ ทำบุญกับใคร ทำบุญกับสัตว์ค่ะ แนะนำให้ไปทำบุญกับสัตว์ น้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย ทำบุญ ทำบุญกับสัตว์แบบหมาจร สุนัขจร นะ น้องแมวจรอะไรเงี้ย ให้ข้าวให้น้ำหรือแม้แต่ขอทานอะไรเงี้ยก็ได้ อะไรที่จรๆนะคะ นะ แล้วก็จะได้ เวลาให้ไปก็นึกในใจ อธิษฐานในใจว่า อะไรก็ตามที่เราให้เขาไป ขอให้เขาไปกินดีอยู่ดี ให้เขากินดีอยู่ดีไม่มาแว้งกัดเรา แค่นั้นเลยนะคะ ขอให้ถ้า คือสัญลักษณ์ของหมาแมวคือความแบบซื่อสัตย์เนาะ ความซื่อสัตย์ใครให้อะไรกินก็จะจำได้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังเจอแบบสถานการณ์อะไรประมาณนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวเพื่อนร่วมงานหรืออะไรใดๆเนี่ย เลี่ยงได้เลี่ยงเนาะ บางคนน่ะไม่ต้องถึงขั้นแบบย้ายที่อยู่หรอก อืม ไม่ต้องถึงขั้นย้ายที่อยู่หรอก แค่เปลี่ยนโหมดนะ หันหน้าหนีกันแค่นั้นก็พอนะ ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นก็พอนะ มันน่าจะ มันน่าจะ มันน่าจะดีนะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น สุดท้ายแล้วอย่างที่โบบอกว่า เดี๋ยวอะไรที่ มันเป็นสิ่งที่เขาทำอ่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ มันก็จะแพ้ภัยตัวเองไป เผลอๆโบเห็นถึงพลังงานคนคนเนี้ย เนี่ย คุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือเขาทีหลังก็ได้ คุณก็ยังจะไปช่วยเหลือเขาอยู่เนาะ คุณก็ยังจะแบบใจดีกับเขาอยู่ โบมองว่าคุณก็ยังจะใจดีกับเขาอยู่ เพราะ เพราะอะไร เพราะคุณแบบ เพราะคุณใจดีอะ <laughs> เพราะคุณใจดีอะ อืม ไม่เพราะอะไร เพราะคุณใจดี คุณ คุณมีความรู้สึกว่า คุณก็คงสงสารอะ แล้วคุณก็คงรู้ว่าสุดท้ายแล้วการที่ใคร ใครคนใดคนหนึ่งมาคิดไม่ดีกับคุณอะ คุณรู้ว่าผล ผลของการคิดไม่ดีกับคุณเป็นยังไงอะ แล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจ แล้วคุณก็จะแบบกลับไปใจดีกับเขา เผลอๆคนคนนี้เขาอาจจะป่วย เขาจะตายหรืออะไรยังไงไม่รู้นะ คุณก็อาจจะไปช่วยเหลือเขานะ <laughs> ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น อืม ก็ถ้ามันเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้าเกิดว่ามัน มันรู้สึกว่าทำให้โกรธ ให้เกลียด ให้แค้น หรืออะไรใดๆก็คือ อภัยนะคะ การอภัยคือสิ่งที่เป็นบุญใหญ่ที่สุด อโหสิกรรมให้กัน และอย่าลืมไปทำบุญกับน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ นะ ประมาณนี้ขอให้ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ได้ปลดล็อกปัญหาชีวิตที่มันเจออยู่ณตอนนี้ไปนะ ก็ขอให้พลังงานดีๆ สิ่งที่แนะนำไปได้ไปปรับไปใช้ และขอให้เจอคนที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ โชคดี ดวงดีดวงเปิดทุกคนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย